สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนาวันนี้ครัวบ้านเราทำต้มซุป มะระใส่กระดูกหมูค่ะ ก็นำทำน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก้อนซุปหนึ่งก้อนนะคะ รากผักชีกระเทียมทุบนะคะ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ ตั้งให้เดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วเราก็จะใส่มะระที่เตรียมไว้นะคะ อันนี้มะระจะเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็มะระนี่ก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้เดือดปุดๆไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะให้มะระกับกระดูกหมูเปื่อยค่ะ ให้ให้เดือดเดือดแบบนี้แล้วก็ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำปลา เมื่อปรุงรสแล้วก็ตั้งให้เดือดปุดๆไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้มะระกับกระดูกหมูเปื่อยค่ะ ตั้งให้เดือดปุดๆนะคะ ไม่ให้เดือดมากนะคะ ให้เดือดปุดๆ เคี่ยวอะค่ะ เคี่ยวให้เดือดปุดๆ เพื่อให้เปื่อย เพื่อให้กระดูกหมูกับมะระเปื่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักชีค่ะ ผักชีแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มซุป มะระใส่กระดูกหมู พร้อมเสิร์ฟค่ะ สนใจอาหารครัวบ้านลัคนาก็มาเปิดครัวบ้านเราได้นะคะ วันนี้ครัวบ้านเราทำต้มซุปมะระใส่กระดูกหมูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มซุปมะระกระดูกหมูค่ะ สวัสดีค่ะ